สวัสดีจ้า พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า สวัสดีตะแลงสวัสดีวันที่ สิบเอ็ด ตุลาหกแปด มื้อนี้เป็นมื้อ เปิดวงมือแรกของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะ แต่ว่า เตยไม่ได้ไปนะคะ ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้ พ่อมอดจ้า บ่ได้ไปค่ะ ปีนี้บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย น้องลูกตาลบ่สบายจ้า ต้าวลูกตาลบ่สบาย กำลังเฮ็ดกับข้าวให้อ่าน้องลูกตาลจ้า ทำข้าวต้มหมูสับพี่น้องจ้าอันนี้หมูหมักเรียบร้อยแล้วจ้ะ เฝ้ากันสองมือสามมือแล้วพี่น้องจ้า แต่ว่ามื้อนี้ไคแน่จ้ะ วันนี้ดีขึ้นหน่อย วันสองมือที่แล้วเตยบ่ได้นอน บ่ได้นอนเลยจ้ะสองมือที่แล้วพี่น้องเอ้ย เฝ้ากันเบิดมื้อเบิดคืน เมื่อคืนนี้ได้นอนแน่สักประมาณสอง สองสามชั่วโมงจ้ะ แต่ว่าวันอ่ามาช่วง ช่วงช่วงตอนตอนเว้นตอนกลางวันกะเตยก็ได้หลับไป งีบตื่นตื่นงีบใหญ่ๆหนึ่งตื่นใหญ่ๆหนึ่งละพี่น้อง เพราะว่าอ่า ตอนกลางวันน้องเต้ยเขาเขาอยู่กลางคืนเขาก็อยู่แหละพี่น้องแต่ว่า บ่อยากรบกวนน้องเต้ยเนาะค่ะบ่อยากรบกวนลูก ของเฝ้าเองค่ะยามเมื่อคืน แต่ตอนกลางวันก็เลยให้พี่เต้ยดูน้องให้ด้วย เจ้าของก็พอได้พักผ่อนจ้ะ ดี อ่าเฮ็ดธุระหลายๆอย่างในบ้าน กวาดบ้านนี่อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เลยมาทำกับข้าวให้น้องลูกตาลก่อนพี่น้องจ๋า เพิ่นไปกินนั่น ทีแรกเพิ่นอยากกินผัดเปรี้ยวหวาน เราจะบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำเพราะว่าน้องยังมีไออยู่ค่ะ ข้าวต้มหมูสับ สำหรับคนป่วยค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้กับเอ่อ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ที่เปิดวงมื้อนี้ค่ะ ไปให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ปีนี้ปีที่สองเลยเด้อจ้า พอดีพอ พอมอดหรือยายมอด ย้ายไปอยู่ที่วงสองแล้วค่ะ ไปจังไปประจำอยู่วงสองแล้วค่ะ ปีนี้เนาะ แต่ว่าแต่บ่ได้ไปให้กำลังบ่ได้ไปให้กำลังใจหน้าเวทีเด้อปีนี้ ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้ค่ะ แล้วก็ให้กับทุกคนกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ทุกๆคนด้วย เป็นกำลังใจให้ค่ะ จาก อ่าช่องต้าวลูกตาลค่ะ เดี๋ยวข้าวสุกก่อนเตยถึงจะใส่อ่า ใส่หมู หมักนะพี่น้องเนาะ แต่ตอนนี้เขาใส่ อันนี้ก่อนค่ะ ใส่น้ำซุปให้เขาก่อนค่ะ ก้อนเดียวพอเพราะไม่ได้ทำเยอะ เอาก้อนเดียวพอไม่ได้อะไร เดี๋ยวมื้อสดจะค่อยเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานให้เขาค่ะพี่น้อง วันนี้เอา คืนนี้ กินแค่ข้าวต้มไปก่อนนะเด็กๆ ลูกตาลไอไลค่ะพี่น้องจ๋าไอไอแบบ ไอจนเจ็บ จนเจ็บหน้าอกจนเจ็บซี่โครงเอาพี่น้อง เขาไอคักไอแน่ไร อืมยุงกันไร เดี๋ยวจังค่อยมาเบิ่งกันค่ะพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วข้าวต้มเสร็จแล้วจะเป็นยังไง สำหรับคนป่วยนะพี่น้องเนาะเอาแค่ข้าวต้มหมูสับก็พอแล้ว ท่านใดที่อยู่ไกลที่บ่สามารถเข้าไปไปเบื้องหน้าเวทีได้กะ สามารถ ดูไลฟ์สด ผ่าน ทาง เพจของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรเข้าไปในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเข้าไปในกลุ่มค่ะ ในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนจ้าพี่น้องจ้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับโชว์ใหม่ปีนี้อลังการจริงๆพี่น้อง พอยายหมอดบอกแต่แล้วว่าอลังการนี่เลยปีเนี้ย เข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเข้าไปให้กำลังใจกันหลายๆค่ะกับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีที่สอง ของ ยายหมอดจ้าไปกำลังใจแล้วแน่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้ ส่งเสียงให้เราได้ยินนำเด้อ <laughs> ปีนี้เธอไม่ได้ไปเสียดายจัง ด้วยภาระและหน้าที่นะพี่น้องเนาะอืมข้าวต้ม หอมหอมหอมจัง หอมจังเลย เริ่มแตกแล้ว จ้ะหลังจากที่ข้าว แตกเม็ดแตกอย่างหมดแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวแตกเม็ดแตกอะไรแล้ว เดี๋ยวตักฟองทิ้งนะคะพี่น้อง คือ น้องลูกตาลไม่ให้ใส่อะไรเลยพี่น้องจ๋า ไม่ใส่หอมไม่ใส่อะไรทั้งนั้นกระเทียมเจียวก็ไม่ใส่จ้ะพี่น้องอันนี้เตยก็จะมาใส่หมูหมูที่หมักเรียบหมักเรียบร้อยแล้วค่ะแต่จะไม่ทำเป็นก้อนนะพี่น้องเคี้ยวยาก <laughs> จะไม่ทำเป็นก้อนนะคะพี่น้องจ๋า เป็นก้อนก็จะไม่เป็นก้อนใหญ่พี่น้องเอ้ย มันบ่ นะคะ ทำแบบต้มบ้านๆให้เขาค่ะพี่น้องจ๋า แค่ใส่แค่หมูสับ แต่ไม่ใส่ไข่ด้วยจ้ะ วันนี้ไม่ใส่ไข่ค่ะ ใส่แค่แค่หมูสับก็พออย่างเดียว ส่วนเครื่องปรุงก็ตามใจชอบจ้ะ กระเทียมเจียวก็ใส่จ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเนาะ เดี๋ยวน้องไอ เพราะว่าน้องยังไอ ยังบ่ทันได้เซาไอเนาะพี่น้องไอยังแบบ ให้หายจากไอก่อน ถึงจะ ถ้าเฮ็ดต่อไปก็ใส่กระเทียมเจียวให้เขาค่ะ นี่ผักก็ไม่ใส่หอมเหิมอะไรไม่ใส่เลยค่ะ เพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าหอมที่เตปลูกไว้อะ มันหมดหรือยัง เดี๋ยวใส่หอมก็ได้นะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันจะได้ หอมน่ากินหน่อยเนาะพี่น้อง นี่เตยจะผ่อนไฟลงแล้วพี่น้อง ผ่อนไฟ เบาลงก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ วันนี้ใส่หมูสับนะคะ ไม่ได้ใส่หมูเด้ง อืม ฝ้าขึ้นเต็มหน้า กล้องเลย มีอันใดก็ใส่อันนั่นแหละค่ะ ไปโลดพี่น้อง ทำง่ายๆค่ะ ง่ายๆง่ายๆง่ายๆสไตล์ ครัวเตยจ้ะ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ รอ เอ่อ อู้ยแมงกะยาจะบริบินตกพี่น้อง รอแค่หมูสุกนะคะ แล้วก็ชิมรส ชิมเบิ่งว่า รสชาติมันเป็นยังไง เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะไปหา เอาหอมมาใส่เนาะพี่น้อง อืม อ๋อไม่ใช่ ให้รอแค่หมูสุกค่ะ แมงบินตกดีดี อ๋อนี่ไม่ใช่แมง ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะพี่น้อง ข้าวต้มสำหรับคนป่วย ใส่ขนอใส่เครื่องปรุงทั่วไปจ้ะ หมักในหมูให้เรียบร้อย ใส่พริกไทยในหมูน้ำ ในหมูหมักให้เรียบร้อยค่ะ แค่นั้นเอง อ้าว ผ่อนไฟลงแล้ว เราก็จะปล่อยให้หมูสุกค่ะพี่น้องจ๋า พอแล้ว เอาแค่นี้พอค่ะ บ่เอาเละไปกว่านี้พี่น้อง เดี๋ยวชิมก่อน ชิมข้าวต้มก่อน อืม โอเคแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟเรียบร้อย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี อ่า สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี พ่อขมอดน้ำ ขอบคุณหลายๆจ้า อยู่ดีสบายร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้าพี่น้องจ้า สวัสดีจ้า